สวัสดีค่ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 24 กุมภานะคะ เช่นเคยนะคะ ก็จะมีแนวทาง เลขนำโชคมาให้ท่านผู้ชมที่มารับชมได้ทราบกันว่าวันนี้จะมีแนวทางเลขนำโชคอะไรเด่นอะไรนะคะ หลายๆคนที่ผ่านมาก็ มีโชคกันไปนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางเลขนำโชค ซึ่งวันพุธนี้ให้ 4 กับ 6 นะคะ เด่น 4 และก็ 6 นะคะ เด่น 4 แล้วก็ 6 ในวันนี้นะคะ เด่น 4 กับ 6 เป็นแนวทางนำโชคในวันนี้นะคะ อย่าลืมจะย้ำทุกวันนะคะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงต้องใช้สติในการลงทุนนะคะ เหมือนเดิมก็จะมีแนวทางชุด 2 ตัวนะคะ เลขนำโชค 2 ตัว แล้วก็ 3 ตัว นะ เป็นเลขชี้โชคนะคะ เลขให้โชคแล้วกันเนาะ เลขที่ให้โชคของท่านผู้ชม วันนี้ก็จะมี 16 นะ 17 19 32 34 38 51 54 57 67 นะคะ 57 แล้วก็ 67 นะ ในสำหรับวันนี้เลขให้โชคนะคะ แล้วก็จะมี ให้โชค 3 ตัวนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ โชค 3 ตัว มี 667 ค่ะ ชุด 3 ตัว 667 745 538 743 619 732อย่าลืมนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนำโชคในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ในวันนี้นะ แล้วก็ย้ำอีก เป็นประจำทุกวันนะคะ เมื่อมีโชคเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ให้ทุกคนไปทำบุญนะคะ อุทิศบุญกุศลให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ เจ้ากรรมนายเวรจะได้เปิดทางนำโชคนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ เป็นเคล็ดนะ เคล็ดไม่ลับนะคะ เป็นเคล็ดนะคะ เปิดทางนำโชคนะคะ ให้ทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ